เรามักถูกหลอกว่าถ้าเราไม่เป็นจุดเด่น เราก็จะด้อยค่า คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยอห์นบทที่สาม ข้อสามสิบ พระองค์ต้องยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลง อ่านเพิ่มเติม ยอห์นบทที่สาม ข้อ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเจ็ด
พระเยซูทรงตรัสในพระธรรมลูกาบทที่เจ็ดข้อยี่สิบแปดว่า ในบรรดาคนที่เกิดจากผู้หญิงมานั้น ไม่มีผู้ใดใหญ่กว่ายอห์น เรื่องราวของยอห์นแสดงให้เราเห็นเหตุผลที่พระเยซูทรงเรียกยอห์นว่าเป็นผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยอห์นบัพติสโตใช้เวลาสามสิบปีในการเตรียมงานรับใช้ของท่าน ท่านไม่ได้มีชีวิตที่เพลิดเพลินกับการใช้ชีวิตในวัยเด็กและวัยผู้ใหญ่เหมือนคนทั่วไป ท่านอาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารห่างไกลจากผู้คน และแยกตัวอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อแปดสิบ ที่สุดแล้ว ท่านใช้เวลาประมาณหกเดือนสุดท้าย ที่จะชื่นชมยินดีในความสำเร็จในการรับใช้พระเจ้า อย่างที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยทำได้มาก่อน ฝูงชนมากมายได้รวมตัวกันออกไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อฟังท่านเทศนา ท่านกลายมาเป็นคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในอิสราเอล และเป็นที่รู้จักแม้ผู้ปกครองโรมัน ต่อมาวันหนึ่ง ท่านได้บัพติศมาให้กับพระเยซูที่แม่น้ำจอร์แดน และประกาศว่าพระเยซูคือพระเจ้าพระเมสสิยา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่สาม ข้อสิบสามถึงสิบเจ็ด และยอห์นบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเก้า จากจุดนี้เอง ฝูงชนและแม้แต่คนที่เคยเป็นสาวกของยอห์นก็เริ่มหันมาติดตามพระเยซูมากขึ้น นี่อาจเป็นปัญหาสำหรับคนส่วนใหญ่ได้ แต่ไม่ใช่สำหรับยอห์น เพราะเมื่อยอห์นถูกถามถึงสิ่งนี้ ท่านกลับตอบว่า พระองค์ต้องยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลง หลังจากนั้นอีกไม่นาน ยอห์นก็ถูกจำขังคุก ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่สี่ข้อสิบสอง หลังจากถูกขังอยู่หนึ่งปีครึ่งในคุกมืด ท่านก็ถูกตัดศีรษะ ความยิ่งใหญ่ของยอห์นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จของตัวท่านเอง แต่อยู่ที่ความสำเร็จของอีกผู้หนึ่งคือพระเยซู พระองค์ทรงประสบความสำเร็จมากมาย เพราะผ่านการเตรียมทางของยอห์น ในสังคมของคนที่มีชื่อเสียง มีคนจำนวนไม่มากที่อยากเป็นแค่นักร้องประสานเสียงอยู่ข้างหลัง หรือเป็นผู้กำกับเวที ผู้อยู่เบื้องหลัง เรามักถูกหลอกว่าถ้าเราไม่เป็นจุดเด่นเราก็จะด้อยค่า แต่สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูทรงมองเห็น พระองค์ทรงสอนในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบเอ็ด ว่า ผู้ใดที่เป็นนายใหญ่ในพวกท่าน ผู้นั้นย่อมต้องรับใช้ท่านทั้งหลาย แน่นอนว่ายอห์นบัพติสโตคือผู้เผยพระวจนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะท่านเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ ชีวิตของยอห์นและการยกย่องชมเชยของพระเยซู คือสิ่งที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ต่อพระเยซู และต่อทุกคนที่พบคุณในวันนี้
พระเจ้าต้องทรงยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ข้าพเจ้าต้องด้อยลง
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกเข้าใจความจริงฝ่ายวิญญาณ และไม่ถูกหลอกว่าลูกไม่มีคุณค่า เพียงเพราะลูกไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ขอให้ลูกสัตย์ซื่อในการทำตามการทรงเรียกให้สำเร็จในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน